ครับยาเราวันนี้สนุกสนานกันนะครับมาแบบเบาๆแล้วก็ได้ปลาไซส์สวยๆหลายตัวนะครับต้องขอบคุณไตออฟด้วยนะครับผมาบีออฟปลาบีออฟได้มากเส็จมาได้ปลามากเกินได้ปลาเยอะเกินไปกลับบ้านแม่เลยดีกว่าคราวนี้ถ้ามากับซูเปอร์ด็อกมันต้องมีอะไรซูเปอร์แชมเปี้ยน ซูเปอด็อกซาเป็นแข่งน้ำเชิญมากับเรานะครับเราจะมาบปิดรายการแบบสตรีธรรมดาไม่ได้ครับต้องเป็นแบบพิเศษพิเศษสุดๆพิเศษสตรีมหน่อยาเลยยังยัง

ถ้าเราได้ร้อยล้านวิวในคลิปนี้พี่ภูมิสัญญาจะมากีกรอบหนึ่งแล้วเอาโลเหล็กโทอนโยนทิ้งทะเลถ้าร้อยล้านวิวกว่าโลหะโยนทิ้งทะเลจริงเองร้อยล้านวิวโยนทิ้งทะเลนาฬิกาโลหะได้ร้อยล้านวิวแล้วคุณหมอได้สักห้าล้านวิวคุณหมอจะทิ้งนาฬิกาซูเปอร์ด็อกบ้าคุ้คุ้เลยวันนี้ขอบคุณพี่หมอครับที่มาอะไรการขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับพี่หมอประสบการณ์การตกปลาวันแรก เป็นความรู้สึกที่มันไม่ขนลุกมันไม่เคยมีในชีวิตไม่เคยเจอแบบนี้ดูหมอตื่นเต้นทั้งคลิปเลยนะคือคือมันเหมือนกับว่าหมอไปไหนก็ช่างไปแต่ช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้งไปกินไปแดกไปแล้ว่าแต่อันนี้มาแบบชีวิตแบบธรรมดาชีวิตแบบชาวบ้านแบบเรียบเรียบง่ายๆผมประทับใจมากแล้วก็ผมรักมากแล้วผมจะมาบ่อยๆให้มันมากที่สุดนะครับโอเคขอบคุณครับพี่หมอครรักนะครับทุกคนรักทุกคนนะรักเอสซีนะเอสซีจ๋า คุณหมอสุนินกับดีเจภูมิรัก fc ถ้าไม่มี fc ก็ไม่มีคุณหมอสุนินก็ไม่มีดีเจภูมินะครับไป like, กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็พี่หมอตอนนี้ก็ทำช่อง YouTube บร่วมงาน,นไปถล่มไลค์แล้วก็ถล่มกดนะส s ัครสมาชิให้กับพี่หมอเยอะๆกันเลยกันนะครับผมสุรักเยอะครับช่องชื่อสุรักเยอะครับแปะลิงก์<อ>ไว้ให้นะครับขอบคุณไทยออฟขอบคุณพี่กบพี่มาร่วมงานด้วยคฝากฝา,ากเพลงใหม่คุณหมอสุนินปาร์ตี้อินแบงก์ของนะครับเอาให้มันทะลุดเติรไปเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้เออ่ในใน,ใน,ในตอนที่เราเต้นอยู่ในรายการเดี๋ยวขอได้เ <ปะ S 2> <อ>ลยไปเลแล,แล้วก็เพลงตอนนี้คุณหมอสุนินจะร้องเพลงไทยแล้วชื่อเพลงน้ำพริกกับเพลงซูมดนักโย่สองเพลงนะครับเดี๋ยวทำเอม็มวีกันแล้วนะครับใกล้จะออกแล้วครับเดือนกุมภาพันธ์เห็นแน่นอนออขอบคุณพี่ตั้มขอบคุณพี่โอมนะครับวันนี้ไปครับโอเคครับโอเคครับ